น้ำแดงใช่ไหมกุมาร มีกุมารหิวน้ำแดงไหมเนาะกุมาร
ไม่หิวไม่หิว
ฮะอ๋อ
ไม่หิว
ไม่หิว
ไม่หิวไม่หิว
ไม่หิว
กุมารไม่หิว
ไม่หิว
กุมาร กุมารขับตาหาตัวเลข
หาตัวเลข
ตัวนั้นแน่ตัวนั้นแน่
ตัวไหนครับ
เขียนเขียนเขียน
ไม่เคลียร์ไม่เขียน
ไม่เขียน
เอา
อ๋อไม่เขียน
เอาเลยสองสี่นะคะ ท่านผู้ชม
ขอดูหน้า กุมารน้อยหน่อย
ออกจริงไหม
ออกจริงออกจริง
ออกจริง
จริง วันที่สิบหกออกออกแน่นอน
สองหก
ไม่ห้าสิบ
ไม่ห้าสิบ
แม่ห้าสิบ
คนมีตังค์ให้
ห้าพัน
ห้าพัน
ไม่ห้าสิบ
ไม่ห้า
แม่
ไม่
สิบ
ห้าสิบ
ห้าสิบ
ถ้าใครมีตังค์เยอะ
ห้าพันไปเลย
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 แม่
แต่แม่
ห้าสิบ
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 อืมถูกใจเนี่ย
เออ เออ
ห้าพันคูณห้าพันแต่ไม่ห้าสิบ
แม่แม่แม่
อย่าอย่าอย่า
อ่ะสรุป สรุปให้ผมหน่อยครับ
สรุปสรุปสรุปตัวเลข
งวดนี้ชอบตัวไหน
ไม่ไม่รู้ไม่รู้
อ่ะไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้กันงวดอย่างนี้แหละเออ เออ
ของของของหนูสองหกแปด
แน่เอา
แปดเอ้า
ของหนู
ใจหนูรักสองหกแปด
ของหนู ของหนูแล้วเนี่ย
ของหนู
เออของหนู
ของหนู
ใจรักสองหกแปด
แต่ใจรัก
สองหกแปดเลย
ค่ะ
หนูชอบ
ใช่หนูชอบ
หนูกี่
หนูชอบ
มาก
หนูหนูกี่ขวบแล้ว
หนูกี่ขวบแล้ว
หนูกี่ขวบแล้วครับ
ไม่รู้
ไม่ใช่หนูนะหนูกี่ขวบแล้ว
กุมารกุมารเข้าล่าง
กุมารน้อยนะ
หกสิบห้า
ฮะ
หกสิบห้าขวบ
โอ้หนูหกสิบห้าขวบแล้ว
กุมารเข้ากุมารน้อยทำไม หกสิบห้าก็หกห้า
หกสิบห้าหกห้า
อ้าวนิ่งเข้าไป
นิ่งแล้วทีนี้นิ่งแล้วเอา
นี่ ไม่มีขนมแล้ว
ขนมไม่มีขนมลอกกุมารน้อยแล้วทีนี้
ไม่มีขนมแล้ว
ชอบตัวไหนเนาะนี่เนาะ
เดี๋ยวผมจะทำคลิปเดียวถ่ายเลข
ชอบตัวไหนนะครับ
ตัวนั้นแหละ
ตัวไหน
สองหกแปด
นั่นแหละ
ฮะ
ถูกต้อง
ใช่
สองหกแปด
ใช่
ที่ที่ไปที่ไปไอ้ตะเคียนใหญ่มีชอบตัวไหนไหมเห็นตัวไหน
ที่ไปตะเคียนใหญ่ชอบชอบสองสี่
ฮะ
สองสี่
สองสี่
ชอบสองสี่
ชอบสองสี่
แม่ตะเคียนใหญ่สองสี่
ตะเคียนใหญ่นะตะเคียนใหญ่นะ
สองหกแปดกับสองสี่นะคะท่านผู้ชม
สองหกแปดกับสองสี่ใช่ไหม
ค่ะตัวนั้นแหละพอแล้ว
อ้าวเหรอเอา
พอแล้ว
กุมารหิวน้ำแดงไหม กุมารหิวน้ำแดงไหม กุมารเอากุมารหิวไหมหิวน้ำแดงใช่ไหมกุมาร มีกุมารหิวน้ำแดงไหมเนาะกุมาร
ไม่หิวไม่หิว
ฮะเอา
ไม่หิว
ไม่หิว
ไม่หิวไม่หิว
ไม่หิว
กุมารไม่หิว
ไม่หิว
กุมาร กุมารน้อย ห้าพันคูณห้าพัน เอาแล้วทีนี้กุมารมองไปทางไหนเนาะทีเนาะ
กำลัง หลับตา
ครับตา
หาตัวเลข
หาตัวเลข
ตัวนั้นแน่
ตัวไหนครับ
เขียนเขียนเขียน
ไม่เขียน
ไม่เขียน
เอา
อ๋อไม่เขียน
เอาเลยสองหกแปดกับสองสี่นะคะ ท่านผู้ชม
ขอดูหน้า กุมารน้อยหน่อย
ออกจริงไหม
ออกจริง
ออกจริง
จริง วันที่สิบหกออกออกแน่นอน
สองหกแปด
จริง
ออกจริง
วันที่สิบหก
กับสองสี่
กับสองสี่
ค่ะ
อ่ะ
ออกแน่นอนวันที่สิบหกออกแน่นอน สองหกแปด
กับสองสี่
กับสองสี่
ค่ะ น้องกุมารน้อยบอกแล้วนะคะ
แม่ แม่มองกล้องผมหน่อย
กุมารน้อย
กุมารน้อย
อ๋อกุมารน้อยบ่
โอ้ย ตัวไหนแล้วตัวนี้ ห้าสิบ ห้าพันคูณห้าพัน
ห้าสิบ
แต่กุมารน้อยห้าสิบ เอาละนิ่งแล้ววะทีนี้
อ้าวนิ่งแล้ว
นิ่งแล้วกุมารน้อยเรา
ทำไมไม่พูดล่ะ
กุมารน้อยเรานิ่งแล้ว
จะเอา
พอแล้ว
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 บ๊ายบาย
ไม่ไม่
จะเอาน้ำแดงไหมครับ
ไม่เอา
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 บ๊ายบาย
บอกอีกทีสิตัวไหน
ย้ำอีกทีครับกุมารน้อย
ตัวเดิมแหละ
ตัวเดิม
ตัวเดิม
ตัวเดิม นะคะท่านผู้ชมเฮงๆปังๆกับน้องกุมารน้อย
หกสองแปด
สองหกแปด
สองหกแปด
ฮะ
สองหกแปด
สองหกแปด
สองหกแปดกับสองสี่นะคะ
กับสองสี่ ไม่ได้เขียน
ไม่ได้เขียนแล้ว
กุมารน้อยหลับแล้วครับ
หลับแล้วทีนี้
หลับแล้ว
เอา
ทำไงล่ะ
บ๊ายบาย
เอา เอานิมนต์นิมนต์นิมนต์โน่นนิมนต์นิมนต์ลงทีนี้
ไปแล้ว
ไปไปแล้วกุมารน้อย
ไปแล้ว
ไปแล้วกุมารน้อย
บ๊ายบายไปแล้ว
ไปแล้ว
อ่ะไปนี้กุมารเดี๋ยวเป็นคนธรรมดาไปทีนี้ เอาทีนี้หัวเราะเฉย
อ๋อ อ่าคุณแม่กลับมาแล้ว
อ๋อทีนี้จะเป็นคุณแม่แล้วทีนี้
เมื่อกี้ยังพูดหนูหนูอยู่เลย
เออ ทีนี้เป็นกูตอนนี้เอาละเอาอยากอายแล้ว เท่าไหร่ทีนี้เป็นคนธรรมดา
ห้า ห้าสิบ
ห้าบาท
อืม
ถูกใจแล้ว แม่ทำไมซื้อน้อยแท้
เอา
โอ้ยพอแล้ว
ได้แต่แค่นี้
พอแล้ว
พอแล้ว
พอแล้วเนาะ
ห้าสิบบาทมันจะพอทำบุญมาเนาะนี่เนาะ
พอ
หืม
ห้าสิบถือว่าเยอะ
พอ
หืม
เยอะแล้ว
ธรรมดาสิบบาท
เยอะแล้วใช่ไหม
เยอะแล้ว
สามตัวก็เยอะแล้วเนาะ
เนาะ
อืม
เยอะแล้ว
สามตัวเยอะแล้ว
ห้าสิบคูณห้าสิบ
แม่บอกว่าใครมีตังค์จัดไปเลยห้าพัน
ห้าพัน
คูณห้าพันแต่แม่
คูณห้าพัน แม่
ห้าสิบ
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 อ่ะ
ไม่ใช่ห้าศูนย์บ่พูดแต่ห้าสิบห้าสิบไม่ใช่มาห้าศูนย์อีกบ่
ไม่แน่เนาะ
อืม
ไม่รู้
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 ไม่รู้ อ่ะ
แต่กุมารน้อย ออกแน่แน่
ออกแน่แน่
สองหกแปด
สอง
สอง
กับ
หกแปด
หกแปดกับสองสี่
กับสองสี่
กับสองสี่ อ่ะใครมีเยอะก็
ห้าพันคูณห้าพัน
ห้าพัน
นะอุ้ยมองหน้าอีกแล้ว
แต่แม่ห้าสิบ
ห้าสิบ ห้าสิบนะคะห้าสิบ
อ่ะโอเค
จะเดินทางไปไหนต่อเราทีนี้
ไปที่เดิม
ได้อะไรนี่ได้อะไรนี่ ฮะ
เขาเรียกดอกอะไรดอกผักชีบ้านเราเขาที่นี่เขาเรียก
ฮะ
ใช่
อะไรพ่อ
ที่น้ำผักชีเลื่อย
ฮะ
ไปนี่เขาเรียกหอมเปรย์
ผักใบเลื่อย
ฮะ
หอมเปก็ได้
เป
หอมเปป่าเหรอ
เป
เราน้ำมะพร้าวยัง
นี่นี่ไงดอก
ฮะ
นี่ดอกนี่นะ
เดี๋ยวเราไปกินน้ำมะพร้าวก่อน
ฮะ
อ๋อที่นู่น
ไม่
นั่นไง
จะไปกินน้ำมะพร้าวอีกแล้ว
หอมเป ไม่หอมเปป่าเนาะ
นู่นหอมเปย์
อร่อยไหมเดี๋ยวไปกินอยู่
อร่อย
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวไปซื้อน้ำมะพร้าว
เคยกิน
หนูอยากกินน้ำมะพร้าว
ก็วันนั้นก็วันนั้นก็มาด้วย
เอา
หนู
กันก็
โอ้
กินน้ำ
สมศักดิ์ซื้อ
กุมารกุมาร
มะพร้าว
ให้คนละแก้ว
น้อยอยากกินน้ำมะพร้าว
เหรอ
ว่าจะมาถามตัวเลข
ไปไปน้ำมะพร้าว
เออ
ของอาจารย์สมจิต
กุมารน้อยอยากกินน้ำมะพร้าวแล้ว
อาจารย์เขียนเขียนไว้ที่ไหนครับ
เอาเขียนที่ต้นมะละกอ
ตัวตัวเด่นๆเลยเนาะ
อะไรฝืนไม่อยู่
ครับเอาตัวเด่นๆไปครับมัน
ครับครับครับเดี๋ยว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 
ไม่ไม่ไหวนี่ก็เขาหรอก
ครับ
ให้อาจารย์พาไปดูอาจารย์สมจิตนะครับ
อืม
อาจารย์พาไปดูตัวเด่นๆนะอาจารย์สมจิต
นักคำนวณอันดับหนึ่งของประเทศนะครับ
ตั้งแต่เด็กแล้วแม่เราดื้อ
ที่คำนวณมาแล้ว
อืม อืม
ถ้าจะจับสามตัว
ห้าบาทถูกบ่อย
ครับอันนี้
เลขล่าง
วัตถุไว้
ห้าบาทถูกบ่อย
เลขล่าง
ครับ ก็ไม่แน่เหมือนกันครับ
ห้าบาท
ห้าบาท
ไม่แน่
ตัวเด่นหกแปด
ถูกบ่อยมาก
เออ
กับสองแปดล่างเนาะ
ห้าบาทก็สิบบาทถูกบ่อย
ครับนี่อาจารย์เขียนไว้ที่
เออ ถ้าเยอะไม่ถูก
มะละกอหรือลูกบอลเนี่ย
โอ้ยบอกเกิดมาในชีวิตถูกห้าสิบคูณห้าสิบอยู่สอง
อ่า เอจะเป็นลูกมะละมุด
ลูกมะละมุด
หรือลูกมะพร้าวคะตกลงหรือลูกมะพร้าวเลย
เขียนให้เขาหรอกเขียนผิด
เออมะพร้าว
เออ
เขียนให้เขาเขาไม่เอา
สามตัวนี่เจ็ดหกสี่กับ
ครับ
โอ้แล้วลบไม่ได้ทำ
หนึ่งสาม
หนึ่งสามสอง
ไงดีวะ
สอง
อ่าหนึ่ง
เอาเองเหอะ
หนึ่งทำไมเหมือนเลขเจ็ดแท้
เออ
อ่ามันมันเป็นได้
อาจารย์
แล้วทำอะไรต้นมะกอ
หก
เป็น
มันอยู่อ่ะ
สี่แปด
ได้ เพราะ เลขนั้นมันเลขนิมิตจะไม่เหมือนกัน
หรือแปดหกสี่อะไรเนี่ย
เลขนิมิตจะไม่มีขีด
เสร็จแล้วเราเขียนให้เขาน่ะ
โอ้ครับ
ครับ
เขาเขาจะซื้อ
หนึ่งจะเป็นเจ็ด
เขาจะซื้อแปดสี่หกได้ไงนี่เนี่ยเรา
อยู่ตลอดเจ็ดเป็นหนึ่ง
อันนี้อาจารย์เขียนหนึ่ง
เขียนผิด โหผิด
ครับหนึ่งสามสอง
เอาเองก็ได้วะโหเยอะจัง
แต่ว่ามันเหมือนเลขเจ็ด
ครับ
ผมก็เลยว่าจะเอาเจ็ดสามสองด้วย
นั่นแหละถูกเป็นเราเลย
อืม
อ๋อได้ได้
รับเลยห้าสิบคูณห้าสิบ
อืม
ครับผมโอเคครับ
ครับได้ครับได้
แล้วเราก็ไปซื้อแบบเขาเราไป
ได้แล้วเดียว
ค่ะอาจารย์
ได้โต๊ะ
เอาไม่ยาก
สมจิต
ครับอ่า
ในงวดวันที่
อยู่เพื่อลูก
ที่สิบ
อยู่เพื่อลูกกันเห็นไหมน่ะ
สิบหก
เออ
ธันวานี้นะคะ
อยู่เพื่อลูก
แล้วข้างบนมันก็ต่อไม่หน่อยเนี่ย
เฮงๆรวยๆปังๆ
เออ
รวย
ต้อนรับปีใหม่
ครับรวยทั่วกัน
รวยทั่วกันสาธุ
อยู่เพื่อลูก
เออ
ครับครับ
ต้นเท่าแขน
อยู่เพื่อลูกจริงต้น
ดูต้นต้นเท่าแขนดูลูกดิ
ลูกตะกระบุง
เออ
FC เรามาดูตัวเลข
อยู่เพื่อลูก
อยู่
มะละกอตัวเลขนะครับที่ เอาเดียวใครจะเอาเอา
<laughs>
มะละกอตัวเลขนะครับ
อยู่เพื่อลูก
ต้นนิดเดียวเองครับ ลูกเป็นเบลอเลยกิน
ดูต้นมันดินะ
สองอืม
ลูกเลยครับ แต่ว่าเห็นว่าอาจารย์สมจิต
ต้นมันน้อย
สองหกแปดกับสองสี่เด้อกับคุณแม่
ท่านเขียนเลขไว้ที่หนึ่งนี้นะครับตอนนี้มะละกอ
แอดมินก็
แคปหน้าจอด้วยนะครับ